Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ สองร้อยสามสิบสี่ อุทิศตนด้วยสุดหัวใจ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสอง ข้อ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด สองพงศาวดารบทที่ สิบหก ข้อ หนึ่ง ถึงบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบเจ็ด หนึ่ง โครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่ง ถึง สามสิบสี่ ผมยังจำเหตุการณ์นั้นได้ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ผมลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินไปข้างหน้าเวที ตอนนั้นผมเป็นคริสเตียนได้เพียงไม่กี่เดือน ผมตอบสนองคำเทศนาด้วยการถวายตัวแด่พระเจ้า และมุ่งมั่นที่จะติดตามพระองค์ไปไม่ว่าเส้นทางนั้นจะนำพาผมไปที่ใดก็ตาม แน่นอนว่านับจากวันนั้นมา ผมก็ยังมีช่วงเวลาที่ดีขึ้นและแย่ลง รวมถึงความล้มเหลวมากมาย พวกเราทุกคนยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ ผมเองก็ยังทำสิ่งที่ไม่อยากทำอยู่บ่อยครั้ง แต่ผมก็ตั้งใจแน่วแน่ที่จะติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยสุดใจ และอุทิศตัวอย่างเต็มที่แด่พระองค์ การอุทิศทั้งชีวิตด้วยสุดใจหมายถึงการมอบถวาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรา มุ่งมั่นทำในสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกให้เราทำ และตั้งมั่นที่จะขจัดสิ่งเลวร้ายทั้งหมดออกไป ทำลายแท่นบูชาและกำจัดพระอื่นๆที่แอบแฝงอยู่ในชีวิตของเรา ในสองพงศาวดารบทที่ สิบหก ข้อ เก้า บอกเราว่า พระเนตรของพระยาเวห์สอดส่องอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งหมด เพื่อให้กำลังกับคนเหล่านั้นที่จริงใจต่อพระองค์ พระเจ้าทรงมองหาคนที่จริงใจต่อพระองค์ คนที่มีจิตใจอุทิศต่อพระองค์อย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร พระเนตรของพระองค์เห็นทุกอย่าง พระองค์มองเข้าไปในหัวใจของคุณ มองหาผู้ที่ดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์อย่างสุดใจ คำว่าด้วยสุดใจปรากฏบ่อยครั้งในพระคัมภีร์ เช่น จงรักพระเจ้าด้วยสุดใจ วางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจ เชื่อฟังพระเจ้าด้วยสุดใจ สรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดใจ ทำงานเพื่อพระเจ้าด้วยสุดใจ ในพระคัมภีร์ที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้ เราจะได้เห็นทั้งเหตุผลและวิธีการที่เราควรดำเนินชีวิตด้วยสุดใจ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสอง ผู้เขียนสดุดีตระหนักว่าชีวิตนั้นสั้นนัก เขาเขียนว่าวันเวลาของข้าพระองค์สลายไปอย่างควัน และวันเวลาของข้าพระองค์เหมือนเงาเวลาเย็น ข้าพระองค์เหี่ยวไปเหมือนหญ้า เขารู้สึกว่าเวลากำลังจะหมดลง ชีวิตบนโลกนี้ช่างแสนสั้น เราจึงควรใช้ทุกวันให้คุ้มค่าที่สุด แม้ในยามทุกข์ยาก ผู้เขียนสดุดีก็ยังหันไปหาพระเจ้า นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการอุทิศตนด้วยสุดใจต่อพระองค์ เขาเลือกที่จะหันไปที่พึ่งพระเจ้า โดยรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่เป็นนิจและไว้วางใจได้ ในพันธสัญญาใหม่ เปาโลบอกเราถึงหัวใจของคำเทศนา และเหตุผลที่ท่านติดตามพระเยซูอย่างไม่ลังเล ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อหนึ่ง เปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอให้คำนึงถึงข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าเคยประกาศแก่ท่านทั้งหลายนั้น พวกท่านได้รับไว้และได้ตั้งมั่นอยู่บนนั้นแล้ว ข่าวประเสริฐนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลัง พระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อบาปของเราพระองค์ทรงถูกฝังไว้ แล้ววันที่สามพระองค์ก็ทรงเป็นขึ้นมา หากไม่มีการเป็นขึ้นจากความตาย ความเชื่อของเราก็ไร้ประโยชน์ แต่ความจริงคือพระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาแล้ว และทรงเป็นผลแรกของผู้ที่ล่วงหลับไป เพราะความแน่นอนของการเป็นขึ้นจากความตาย เปาโลจึงเขียนว่าท่านเสี่ยงอันตรายตลอดเวลา ข้าพเจ้าตายทุกวัน ท่านอุทิศตนอย่างเต็มที่ต่อพระเจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านเต็มใจเสี่ยงชีวิต เพราะท่านรู้ว่าการเป็นขึ้นจากความตายเป็นความจริง ในพันธสัญญาเดิม เราเห็นตัวอย่างของกษัตริย์สองพระองค์ที่แตกต่างกัน องค์แรกคืออาสากษัตริย์แห่งยูดาห์ ผู้ทำดีมาเกือบตลอดชีวิตแต่ในวาระสุดท้ายของพระองค์ พระคัมภีร์บันทึกว่าแม้ทรงเป็นโรคอยู่ พระองค์ก็ไม่ได้ทรงแสวงหาพระยาเวห์ แต่แสวงหาการช่วยเหลือจากแพทย์ พระองค์ไม่ได้ถูกตำหนิเพราะขอความช่วยเหลือจากแพทย์ แต่เพราะไม่แสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้า ในทางตรงกันข้ามกับกษัตริย์อีกองค์ คือเยโฮซาฟัต บุตรชายของอาสา พระคัมภีร์บันทึกว่า พระทัยของพระองค์ก็เข้มแข็งขึ้นในพระมัคคาของพระยาเวห์ พระองค์แสวงหาพระเจ้าและดำเนินตามพระบัญญัติจนทรงกำจัดสิ่งเลวร้ายทั้งหมดออกไปจากยูดาห์ วันนี้ขอให้เราพิจารณาความทุ่มเทของเราต่อพระเจ้า เราอุทิศตนด้วยสุดหัวใจต่อพระองค์หรือไม่ ให้เราดำเนินชีวิตเหมือนคนที่รู้ว่าพระเนตรของพระเจ้าคอยสอดส่องมาหาคนที่จริงใจต่อพระองค์ และพระองค์จะประทานกำลังแก่เรา ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดูว่าคุณยังจำช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจอุทิศชีวิตให้พระเจ้าได้ไหม คุณกำลังดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์อย่างสุดใจอยู่หรือไม่ เมื่อพระเจ้าทรงมองหาคนที่จริงใจต่อพระองค์ คุณยังเป็นคนนั้นสำหรับพระองค์อยู่ไหม ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่สายพระเนตรของพระองค์กว้างไกล และปกคลุมอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น และพระองค์ทรงฟังทุกคำร้องทูล และทรงช่วยเหลือประชากรของพระองค์อยู่เสมอ ขอทรงช่วยเราให้ติดตามพระองค์ และถวายตัวของเราอย่างสุดใจ ทั้งในการดำเนินชีวิต และในการส่งต่อข่าวประเสริฐของพระคริสต์ เหมือนกับเปาโลที่ถือว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ